สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญชยาอาจหาญ เลขที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Lalida Nampairoj เลขที่ 28 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราทิตย์ ปุญญเรืองศักดิ์เลขที่30ค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7 ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องหน่วยรับข้อมูล หรือ Input Unit หน่วยรับข้อมูล หรือฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยรับข้อมูลมีหลากหลายอุปกรณ์ ได้แก่ คีย์บอร์ด อุปกรณ์รับข้อมูลจากการกดแป้นแล้วทำการเปลี่ยนเป็นรหัส เพื่อบอกให้คอมพิวเตอร์รู้ว่ามีการกดตัวอักษรอะไร แผงแป้นอักขระส่วนใหญ่เป็นไปตามมาตรฐานของเครื่องพิมพ์ดีด ซึ่งระบบรับรหัสตัวอักษร ใช้ทางคอมพิวเตอร์เป็นรหัส 7 หรือ 8 บิต โอเปอเรเตอร์
2. เมาส์ อุปกรณ์นำเข้าข้อมูล โดยการเลื่อนเมาส์เพื่อบังคับตัวชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆบนหน้าจอ เมาส์ที่นิยมใช้มีด้วยกัน 3 ประเภท ได้แก่ 1. แบบทางกล Mechanical ใช้ลูกกลิ้งกลม 2. แบบใช้แสง Optical Mouse และ 3. แบบไร้สาย Wireless Mouse
3. Scanner เป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลที่เป็นเอกสาร รูปภาพ หรือรูปถ่าย สแกนเนอร์สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภท คือ 1. แบบเลื่อนกระดาษ Sheet Fed Scanner สแกนเนอร์แบบนี้จะรับกระดาษแล้วค่อยๆเลื่อนหน้ากระดาษให้ผ่านหัวสแกนซึ่งอยู่กับที่ 2. แบบแท่นนอน Flatbed Scanner สแกนเนอร์แบบนี้จะมีกลไกคล้ายกับเครื่องถ่ายเอกสาร เหมาะสำหรับใช้กับเอกสารทั้งที่เป็นแผ่นเดียวและเอกสารที่เป็นเล่ม 3. แบบมือถือ Handheld Scanner สแกนเนอร์แบบมือถือได้รวมเอาข้อดีของสแกนเนอร์ทั้งสองแบบเข้าไว้ด้วยกัน
4. Joysticks เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมทิศทางของวัตถุบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ มีทั้งที่เป็นแบบแบน แบบคันโยก หรือแบบพวงมาลัย
กล้องดิจิตอล Digital Camera เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถแปลงข้อมูลภาพเป็นสัญญาณดิจิทัล มีลักษณะการใช้งานเหมือนกล้องถ่ายภาพทั่วไป แต่ต่างกันตรงที่ไม่ต้องใช้ฟิล์มในการบันทึกข้อมูล ข้อมูลภาพที่ได้สามารถถ่ายลงสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ และสามารถเรียกดูได้ทันที หรือจะใช้โปรแกรมช่วยตกแต่งภาพให้ดูสวยงามขึ้นก็ได้
อุปกรณ์รับข้อมูลเสียง Voice Input Device หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไมโครโฟน เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลในแบบเสียง โดยจะทำการแปลงสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณดิจิทัล แล้วส่งไปยังคอมพิวเตอร์
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับคลิปหน่วยรับข้อมูลอันนี้
เพื่อนๆก็คงจะรู้จักกับหน่วยรับข้อมูลมากขึ้นนะคะ
ค่ะ และในท้ายที่สุดนี้นะคะ พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆควรจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ